แบบฝึกหัดท้ายบทข้อที่ 4.8 ตัวอย่างของข้อที่ 4.8 เนี่ย ก็คือเป็นกระบวนการแยกโดยมีการที่มีหอกลั่น 2 หอต่อกัน และเป็นการแยกเบนซีนโทลูอีนและไซลีน เช่นเดียวกับตัวอย่างที่แบบฝึกหัดท้ายบทข้อที่ 4.7 นะคะ เพียงแต่ว่าข้อ 4.7 เนี่ยเขามีรูปมาให้เลย ข้อ 4.8 เนี่ยไม่มีรูปมาให้ต้องวาดรูปเองได้ และมีตัวอย่างบางอย่างที่โจทย์มีความแตกต่างกัน คราวนี้ข้อ 4.7 ที่อาจารย์สอนไปแล้วเนี่ย กลับไปย้อนดูได้เนี่ย เราจะให้ข้อสรุปนิดนึงนะคะ เราจะเห็นว่ากระบวนการกลั่นตัวเนี้ย หลักการของกระบวนการกลั่นเป็นการแยกสารที่มีความแตกต่างของจุดเดือด โดยตัวที่มีจุดเดือดสูงเนี่ยก็จะออกด้านล่างของหอกลั่น และตัวที่มีจุดเดือดต่ำเนี่ยก็จะออกด้านบนของหอกลั่น โดยที่อุณหภูมิที่จุดบนหอกลั่นกับล่างหอกลั่นก็จะมีอุณหภูมิไม่เท่ากัน นั้นจะเห็นว่าตัวอย่างที่ 4.7 เนี่ยมันมีเบนซีนโทลูอีนไซลีนเข้ามา แล้วก็จะเห็นว่า 3 ตัวเนี้ยจุดเดือดนะคะของเบนซีนเนี่ยก็จะมีค่าน้อยสุด จุดเดือดของโทลูอีนก็จะเป็นตัวถัดมา และจุดเดือดของไซลีนก็จะมีค่าสูงสุด งั้นถ้าจากคราวที่แล้วที่ทำโจทย์ไปแล้ว เราก็จะเห็นว่าตัวที่เป็นไซลีนเนี่ยจะออกด้านล่างในปริมาณที่เยอะสุด เพราะตัวนี้จุดเดือดมันสูงสุดนะคะ ส่วนตัวที่ออกข้างบนตัวเนี้ยสายเนี้ยมันก็จะประกอบไปด้วยตัวที่เป็นเบนซีนแล้วก็โทลูอีนแล้วก็มีไซลีนตัวน้อยๆเหลืออยู่ ซึ่งตัวเบนซีนโทลูอีนเนี่ยก็จะพบว่าเบนซีนก็จะมีจุดเดือดที่ต่ำกว่า ดังนั้นเบนซีนก็เลยจะออกด้านบนเป็น fraction ที่เยอะ และโทลูอีนก็จะออกด้านล่างนะคะ เป็นตัว fraction ที่สัดส่วนที่เยอะ งั้นพูดสรุปง่ายๆว่าหอกลั่นที่เข้ามาตรงนี้เป็นการแยกระหว่างเบนซีนโทลูอีนไซลีน ตัวที่เป็นไซลีนเนี่ยจะออกด้านล่างของหอแรก ตัวที่เป็นเบนซีนเนี่ยออกด้านบนของหอที่ 2 และโทลูอีนก็คือออกด้านล่างของหอที่ 2 นะคะ อันนี้ก็ให้เห็นรูปภาพว่าเป็นการมองภาพรวมจากการที่เราคำนวณได้คราวที่แล้ว ดังนั้นจากโจทย์ข้อนี้ถ้าเรามีการเข้าใจพื้นฐานของหลักการของการกลั่น ตอนที่เราค่อยๆวาดรูปเนี่ยมันก็จะไม่ได้มีอะไรยาก อาจารย์ก็เลยให้กลับไปดูรูปของคราวที่แล้วก่อนนะคะ โจทย์มีความคล้ายกันเลย อาจารย์ขอพูดย่อๆเราให้ดูรูปเลยเนาะว่าเขาบอกว่าของเหลวผสมที่ประกอบด้วยเปอร์เซ็นต์โมลของเบนซีนโทลูอีนไซลีนตามที่เขาให้มาเข้าสู่หอกลั่นก็คือใส่เสร็จแล้วระบุไปเรียบร้อยว่ามีใครเข้าบ้าง หลังจากนั้นนะคะก็คือพบว่าผลผลิตที่กลั่นได้จากด้านล่างของหอกลั่นประกอบด้วยไซลีนเนี่ยถึง 98% และไม่มีเบนซีน โจทย์คล้ายเมื่อกี้เลย แสดงว่าด้านล่างก็เลยจะรู้ว่ามีโทลูอีนอีก 2% และไม่มีตัวเบนซีน ก็มีแค่ไซลีนกับโทลูอีนเนาะ ปรากฏว่าเขาบอกว่าโดย 96% ของไซลีนที่เข้าสู่ หอกลั่นจะออกที่หอกลั่นที่ส่วนนี้ งั้นถ้าจากตรงนี้เราลองมาดูกันซิว่า ถ้าอาจารย์ลองเพิ่มเนาะว่าครูอยากได้สมการจากประโยคเมื่อกี้นี้ ประโยคเมื่อกี้คืออะไรนะ เขาบอกว่า 96%ของไซลีนที่เข้าสู่หอกลั่น จะออกจากหอกลั่นที่ส่วนนี้ 96%ของเบนซีนที่เข้า งั้นถ้าสมมุติว่าเราให้ mix เข้ามาเนี่ยเป็น 100 โมล per hour งั้นแสดงว่า 96%ของเบนซีนขาเข้านะคะ ก็คือ 0.96 ของเบนซีนขาเข้าก็คือ 0.3 คูณด้วย 100 นี่คือ 96%ของเบนซีนขาเข้า ก็จะออกที่ส่วนนี้ คำว่าออกที่ส่วนนี้ก็แสดงว่าส่วนนี้มันมี fraction ของเบนซีนเนี่ยอยู่ด้วย 0.98 ถ้าคูณด้วย M1 อันนี้ก็คือปริมาณของเบนซีนที่ออกด้านล่าง ซึ่งสองข้างนี้เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราจะสามารถแก้สมการหา M1 ได้ เห็นไหม เนี่ย คือถ้าทำโจทย์มาสักพักหนึ่งเราจะจับจุดได้ แล้วก็จะรู้ว่า อ๋อ จริงๆ แล้วมันก็ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรมาก ค่อยๆทำ แล้วค่อยๆแกะสิ่งที่โจทย์ให้มา ส่วนโจทย์บอกต่อว่าผลผลิตที่ออกด้านบนของหอกลั่นที่ 1 เนี่ย ถูกส่งไปยังหอกลั่นที่ 2 โดยผลผลิตส่วนบนของหอกลั่นที่ 2 เนี่ย มีปริมาณเบนซีนเป็น 97% ของเบนซีนที่เข้าสู่หอกลั่นที่ 2 หอกลั่นที่ 1 ออกมาด้านบน เข้าสู่หอกลั่นที่ 2 หอกลั่นที่ 2 ด้านบนออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์เบนซีนที่ค่อนข้างเยอะนะคะ โดยเบนซีนที่ออกข้างบนตัวเนี้ยเนาะ มันคิดเป็นแล้วมีปริมาณเนี่ยเท่ากับ 97% ของเบนซีนที่เข้าสู่หอกลั่นที่ 2 และตรงนี้เองก็มีการบอกว่าส่วนประกอบของเบนซีนที่ออกด้านบนตัวนี้เป็น 94% ก็คือตัวนี้ งั้นถ้ามองจากรูปรูปนี้ เราก็จะได้สมการเมื่อกี้ที่มีการพูดว่าที่ออกด้านบนเนี่ยเบนซีนเป็น 97% ของเบนซีนที่เข้าหอ 2 จึงได้สมการว่า 0.97 คูณด้วยเบนซีนขาเข้าหอที่ 2 ก็จะเป็นจากรูปนี้คือ B2 คือ fraction ของเบนซีนที่ตำแหน่งที่ 2 แล้วคูณด้วย M2 คือ total molar flow rate ที่เข้าตำแหน่งที่หอกลั่นที่ 2 ตัวนี้ 97% ของเบนซีนขาเข้า มีค่าเท่ากับเบนซีนที่ออกก็คือจะมีค่าเท่ากับ 0.94 แล้วคูณด้วย M3 จะเห็นว่าจากสมการที่ให้มายังมีตัวแปร 2 ตัวคือ M2 และ M3 ซึ่งมันเขียนได้แค่สมการเดียว จึงจะยังแก้สมการใดๆไม่ได้ เพราะมีแค่สมการเดียวแต่มี 2 ตัวแปรนะคะ มันจะแตกต่างกับเมื่อกี้นี้ที่มันมีแค่ 1 ตัวแปรแล้วก็ได้แค่ M1 เลยเนาะ งั้นตอนนี้จากโจทย์ครูเริ่มชี้ให้ดูว่าเรารู้แล้วว่า feed เข้าเนี่ยนะคะ มีปริมาณเท่ากับ 100 เนาะ แล้วเราก็รู้ว่า M1 เนี่ยมีปริมาณเท่าไหร่จากการคำนวณ ส่วน M2 กับ M3 ยังหาไม่ได้ เรามาดูโจทย์ต่อนะคะ โจทย์บอกว่า แล้วเมื่อเราได้ทุกอย่างตามที่โจทย์บอกแล้ว เขาให้วาดแผนภูมิสายงาน ซึ่งระบุตัวแปรที่ไม่รู้ ก็ได้มีการวาดแผนภูมิสายงานแล้ว ตัวแปรที่ไม่รู้ได้แก่อะไรบ้าง ได้แก่อัตราการไหลจากหอ 1 ไปหอ 2 ตัวนี้ไม่รู้เนาะ อัตราการออกด้านบนของหอที่ 2 ไม่รู้ อัตราการไหลหอด้านล่างไม่รู้ แล้วก็ fraction ที่ออกด้านล่างตัวนี้ ก็ยังไม่ได้มีการบอกมา คราวนี้สิ่งที่โจทย์ต้องการให้หาคือให้หาอะไร โจทย์บอกว่าจงคำนวณหาเปอร์เซ็นต์ของ B ที่แยกได้จากปริมาณ B ในผลผลิตที่กลั่นได้ด้านบน B ในผลผลิตที่กลั่นได้ด้านบน ถูกไหมเทียบกับ B ที่เข้ากระแสที่ 1 แสดงว่าถ้าสามารถหา M3 ได้ ก็จะได้คำตอบข้อนี้ แต่เมื่อกี้ที่พูดไปแล้วว่า M3 ยังหาไม่ได้ เพราะ M2 ก็ติดตัวแปรอยู่เช่นกัน อีกข้อหนึ่งบอกว่าจงหาเปอร์เซ็นต์โทลูอีนที่แยกได้ โดยเปอร์เซ็นต์โทลูอีนที่แยกได้หมายความว่าเป็นการแยกได้จากระบบรวมทั้งหมดตัวนี้ โทลูอีนที่แยกได้ออกด้านล่างตรงนี้จากเหมือนที่ข้อที่แล้วเลย ซึ่งเขาบอกว่าปริมาณโทลูอีนที่แยกได้เนี่ยหาได้จากปริมาณโทลูอีนที่กลั่นได้จากด้านล่างของหอกลั่นที่ 2 เทียบกับโทลูอีนที่เข้ามายังหอกลั่นที่ 1 งั้นแสดงว่าการจะหาคำตอบข้อนี้ได้ต้องรู้ตัวแปรที่ยังไม่รู้ ซึ่งการคำนวณเนี่ยก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าคล้ายข้อเมื่อกี้เลย งั้นเรามาลองเริ่มดูก่อนนะคะ ก็จะเห็นว่าจากตัวนี้ทั้งหมดตัวแปรที่เรารู้เราใส่เข้าไป สมการที่โจทย์ให้มาที่พอจะรู้ค่าเราก็ใส่เข้าไป คราวนี้เหลือค่ะว่านับตัวแปรแล้วว่าตัวแปรที่ไม่รู้ค่ามีกี่ตัวเนาะในการที่จะแก้สมการเหล่านี้ได้ เราก็พบว่าถ้าเราใช้ degree of freedom ตัวแปรที่ไม่รู้นะคะ ได้แก่ M 3 M 2 M 4 แล้วก็ T 4 B 4นี่ก็ยังไม่รู้ แต่ถามว่าอ้าวแล้ว x 4จะรู้ได้ไหม เราก็ต้องรู้ว่าตัวเนี้ย x 4ก็คือ fraction ของไซลีนตำแหน่งที่ 4 เนี่ย จะมีค่าเท่ากับ 1 ลบด้วย b 4แล้วก็ลบด้วย t 4นะคะ เพราะ 3 ตัวลงต้องเป็น 1 งั้นแสดงว่าตัวแปรที่ไม่รู้เนี่ยติดไว้แค่นี้พอ ส่วน m1 จริงๆแล้วก็เป็นตัวแปรที่ไม่รู้ แต่เราใช้สมการนี้หาไปได้แล้วถูกไหมงั้นตอนนี้ตัวแปรที่ไม่รู้เนี่ย ถ้ามองจากภาพรวมทั้งหมด เราก็จะเห็นว่า 1 ตัว 2 ตัว 3 4 5 ทั้งหมด 5 ตัวด้วยกัน 5 ตัวแสดงว่าก็ต้องมีสมการที่ต้องใช้ค่อนข้างเยอะพอสมควร ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาค่อยๆดูค่ะว่าเราจะเริ่มทำที่ไหนได้บ้าง งั้นจากตัวนี้เองเนี่ย ถ้าเรามองจากที่เราเคยสอน degree of freedom แล้วเรามองภาพรวมตรงนี้เสร็จปุ๊บ overall ที่ออก มี in 1 out 3 ก็คือโจทย์ข้อเดียวกับเมื่อกี้แหละ ตัวแปรที่ไม่รู้จะเห็นว่าติดอยู่ทั้งหมดเมื่อกี้ 1 2 3 4 4 ตัวแปร 4 ตัวแปร แต่ปรากฏว่าเรามี 3 สมการ เพราะมันมี 3 component เอาอาจารย์มีตัวนี้อีก 1 สมการไง แต่สมการนี้มันก็ติด M2 แสดงว่าทำ overall balance ไม่ได้ งั้นถ้าจะ balance ที่ distillation ตำแหน่งที่ 2 ล่ะ อันนี้ยิ่งติดตัวแปรเพียบเลย ติดกี่ตัวคะ ถ้ามอง in กับ out ตัวนี้ เราก็จะเห็นว่ายังคงติด 5 ตัวแปรเช่นเดิม แก้ไม่ออกหรอก การเริ่มต้นมันจึงเริ่มต้นทำที่ balance ที่ distillation หอที่ 1 ก่อน ซึ่งถ้ามองแล้ว distillation หอที่ 1 เราจะพบว่า fraction เนี่ยเราค่อนข้างรู้แล้ว fraction ตรงนี้เราก็รู้แล้วเพราะโจทย์ให้มา flow rate นี้รู้แล้ว flow rate นี้รู้แล้ว งั้นแสดงว่าถ้ามองเฉพาะหอกลั่นที่ 1 in กับ out in 1 out 2 ตัวที่เราไม่รู้จะติดอยู่ทั้งหมด 3 ตัวแปรก็คือ M2 B 2 T 2 ส่วนอย่างที่บอกเนาะ x 2ก็สามารถรู้ว่า b 2บวก t 2บวก x 2ต้องได้เป็น 1 เพราะฉะนั้นเราก็ติดอยู่แค่ทั้งหมด 5 ตัวแปรนะคะ แต่ 2 ค่านี้เรารู้แล้ว เราก็เลยพบว่าติดอยู่แค่ 3 ตัวแปร ซึ่งถ้ามองแล้ว 3 ตัวแปร ระบบนี้มีองค์ประกอบ 3 ตัว 3 ตัวแปร 3 สมการ ยังไงคุณก็ต้องแก้ออก ซึ่งกระบวนการแก้เนี่ย เขาก็ได้มีการคำนวณไว้แล้วโดยเริ่มจากการดุลร่วมนะคะ ดุลรวมเสร็จแล้วเขาก็มีการดุลเบนซีน แต่เผอิญว่าโจทย์มันค่อนข้างง่าย ก็เลยทำให้สามารถหาคำตอบได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้น distillation ที่ 1 ได้ทุกอัน ถัดมาค่ะ เราก็มาหาที่ distillation ที่ 2 ต่อ ซึ่ง distillation ที่ 2 ตัวนี้เราก็พบว่าเราสามารถหาได้แล้ว เพราะตอนนี้ตัวแปร m2 ตัวนี้เรารู้แล้ว fraction ในนี้ทั้งหมดเรารู้หมดแล้ว เราจะติดตัวแปรอยู่แค่ 4 ตัว ซึ่ง 4 ตัวนี้มันมีอีก 1 สมการนี้เพิ่มขึ้นมา เพิ่มจากตัว overall balance ดังนั้น 4 ตัวแปรที่พูดไปจะต้องสามารถแก้ด้วย material balance ได้ และเมื่อแก้ได้แล้วนะคะ ก็ได้คำตอบในส่วนของตัว ข้างบนที่ออกคือเบนซีน เพราะเราได้คำตอบแล้ว ส่วนด้านล่างต้องการหาตัวสัดส่วนของโทลูอีนที่ออก ตัวแปรที่เราหาได้ ก็เอามาแทนค่าจากสิ่งที่ครูได้อธิบายไปเมื่อกี้ แล้วก็จะได้คำตอบที่เป็นปริมาณโทลูอีนที่แยกออกมาได้ กับปริมาณเบนซีนที่แยกออกมาได้ จากที่ได้เขียนสมการไปแล้วข้างต้นนะคะ โอเคจ้ะ